ไฮไลท์ของ พิพิธภัณฑ์นอกจากจะเป็นพระธาตุของท่านพระอาจารย์จวน อีกสิ่งหนึ่งก็คือ บาตรนะฝาบาตรบุบบูบี้ยับเยิน ก่อนจะคุยเรื่องนั้นเดี๋ยวจะมาคุยในช่วงที่ท่านพระอาจารย์จวน ในช่วงท้ายของท่านนะท่านก็รู้ล่วงหน้าแล้วล่ะ ถึงขนาด สั่งไว้ล่วงหน้าเลยว่านับจากนี้ไปให้ท่านแยงเป็นเจ้าอาวาส แล้วท่านพระอาจารย์วันถ้ำพวงกับท่านพระอาจารย์จวนภูทอกก็แย่เล่นให้โยมฟังอยู่ ว่าเดี๋ยวเราจะเกษียณแล้วเกษียณอายุหกสิบนี่แหละ และท่านพระอาจารย์จวนก็แต่งตั้งให้ท่านแยงเป็นเจ้าอาวาสนะ ก่อนหน้านั้นคุณหญิงสุรีพามณีวัฒน์เคยขอทำประวัติท่านพระอาจารย์จวนท่านพระอาจารย์จวนก็บอกโอ้ยอย่าไปสนใจเรื่องประวัติของเรา ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งควรยกย่องเนี่ยจะมาเอาทำไมประวัติเรา แต่พอเมื่อกำหนดการเดินทางใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเนี่ยท่านก็ ตัดสินใจ นะสั่งคุณหญิงสุรีพามณีวัฒน์ไว้จะเอาไม่ประวัติ อ่าเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังแต่มีข้อแม้ ห้ามพิมพ์ประวัติเรานะจนกว่าเราจะตาย คุณหญิงสุรีพันธ์ซึ่งอายุมากแล้วมากกว่าท่านพระอาจารย์จวนเยอะเนี่ยก็ยังแย่เล่นเลยว่าโอ้ยกว่าครูบาอาจารย์จะตายโยมไม่ตายก่อนเลยแล้วจะได้ทำให้เราประวัติเนี่ย ท่านพระอาจารย์จวนก็บอกโอ้ยอะไรมันก็ไม่แน่หรอก เผื่ออาตมาตายก่อนนะเสเผาให้ด้วยเด้อเนี่ยท่านพระอาจารย์จวนพูด เวลาพูดกับคุณสุรีพันธ์จะเรียกว่าเสนะเหมือนเสนาธิการนะนะ เออ นะเพราะฉะนั้นก็เสมือนว่าท่านก็ได้รู้ล่วงหน้าแล้วล่ะนะว่าท่านจะต้องตายก่อนกำหนด จะต้องมรณภาพก่อนกำหนดนะถึงขนาดที่ว่าสั่งให้คนเผาศพให้ด้วยให้เส เผาศพให้ด้วยนะแล้วก็ยิ่งใกล้กำหนดเดินทางท่านก็ยิ่งเร่งทำประวัติโดยการเล่าในเทปคาสเซ็ต สมัยก่อนจะเป็นเทปตลับเนาะ ท่านก็จะเล่าเรื่องของตัวเองลงในเทปคาสเซ็ตนะได้มาทั้งหมดเจ็ดตลับ แล้วท่านก็สั่งพระเณรไว้ ว่าให้คุณหญิงสุรีพันธ์ด้วยพระเณรก็สงสัยเอ้าครูบาอาจารย์จะไปกรุงเทพอยู่แล้วไปกรุงเทพแต่ละทีคุณหญิงสุรีพันธ์ก็คอยออกมาต้อนรับคอยดูแลอุปถัมภ์อุปถาก แล้วทำไมไม่เอาขึ้นเครื่องบินไปซะเลยเอาไปให้คุณหญิงสุรีพันธ์ ท่านก็บอกว่าเออเดี๋ยวคุณหญิงสุรีพันธ์มาเอาเองแหละที่ภูทอกนี่แหละนะ คราวนี้ ถึงเวลาเดินทางเนี่ยนะ พระเถระ หลายรูป เลือกที่ยังไม่ไปบนเครื่องบินไม่ขึ้นเครื่องบินนะ ครูบาอาจารย์มีพระอาจารย์วันถ้ำพวงพระอาจารย์จวนภูทอกก็มาขึ้นเครื่องบินที่อุดรคนก็ยังไปถามหลวงตามหาบัวเลย แต่หลวงตามหาบัวก็ปฏิเสธยังไม่ยังไม่ถึงคิวยังไม่ขึ้นนะ คราวนี้ท่านพระอาจารย์วันท่านพระอาจารย์จวนท่านพระอาจารย์สิงห์ทองท่านพระอาจารย์สุพัฒน์ท่านพระอาจารย์บุญมา ห้ารูปก็ขึ้นเครื่องบิน จากสนามบินอุดรนะมุ่งหน้าตรงมายังสนามบินดอนเมือง ในเครื่องบินเนี่ยก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมอยู่ด้วยและในและในเอกสารลับของทางราชการประทับตาลับมากนะเป็นเอกสารเกี่ยวกับความเป็นความต่างประเทศชาติถ้าเผื่อเอกสารนี้ไปอยู่ในมือของคอมมิวนิสต์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยประเทศชาติจะอันตรายมาก เขาก็เก็บรักษามาอย่างดี อีกแค่ยี่สิบกิโลเมตรจะถึงดอนเมืองเครื่องบินตกโยม เครื่องบินตกนะแล้วก็ครูบาอาจารย์เสียชีวิตหมดคนที่รอดคือผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็ชวนใครต่อใครให้มาช่วยกันหาเอกสารลับ ซึ่งผู้ว่าเนี่ยถือติดตัวประคองติดตัวมาตลอด หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ตอนนั้นหลวงพ่อสมชายเขาสุกิมรู้ล่วงหน้าแล้วล่ะว่าเครื่องบินจะตกนะก็ สั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมา ที่คลองสี่ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะคลองสี่นะ อ่าแล้ว พอมาถึงแล้วปรากฏว่าเครื่องบินก็ตกเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนี่แหละ ก็เลยบอกให้ลูกศิษย์ลูกหาพระเณรนะช่วยกันเก็บอัฐบริขารเก็บจีวรเก็บบาตร ก็มีการเก็บเก็บไป แต่พอเปิดบาตรออกมาดูแล้วเนี่ยทุกคนก็ตกตะลึง คือบาตรไม่ใช่ว่าเปิดง่ายๆนะ มันเป็นลักษณะบุบบูบี้แล้วก็แกะเท่าไหร่ก็แกะไม่ออกแกะยากมากบุบบูบี้บุ๋มลงไปอย่างที่เห็นในกระจก แต่ว่า พอแกะออกมาแล้วทุกคนก็ตะลึงเอกสารลับไปอยู่ในบาตรท่านพระอาจารย์จวนได้ยังไง แม้กระทั่งผู้ว่าราชการจังหวัดทราบนี่ก็ตกใจว่าเอ้าเอกสารลับที่เราห่วงยิ่งชีวิตเข้าไปอยู่ในบาตรท่านพระอาจารย์จวนได้อย่างไร เอกสารนี้เป็นเอกสารสำคัญนะ และหลังจากนั้นไม่นานเมื่อเอกสารนั้นไปถึง หน่วยความมั่นคงนะไปถึงรัฐบาลในขณะนั้นหลังจากนั้นไม่นานคอมมิวนิสต์ก็ได้ หมดสิ้นไปจากประเทศไทยอันนี้ก็เป็นความมหัศจรรย์นะเรื่องราวของที่มา ว่าบาตรไปอยู่ว่าว่าเอกสารลับของทางราชการไปอยู่ในบาตรได้อย่างไร